ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถนาเดินตามผานหัวหมูพระเอกแต่งครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2567 ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ มีนวัตกรรมเกี่ยวกับผานหัวหมู เกี่ยวกับเรื่องป้องกันฟางติดคอผานหัวหมูนะครับ อันนี้คือผลิตคิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้เป็นงานดิบครับ ยังบ่ได้ทำสีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ กันครับ นี่ครับ ถ้าฟางมาติดตรงนี้เนาะ อันนี้หมุนได้นะครับ หมุนได้ คาดคิดว่าฟางมันจะไหลออกไปเนาะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าไถกบฟางลองเบิ่งครับ จากเมื่อก่อนเฮ็ดลักษณะนี้ครับ เอาท่อมาใส่แบบนี้เนาะ อันนี้ก็ดีในระดับหนึ่งครับ ปัจจุบันผมเฮ็ดอยู่สองรุ่นนะครับ ผานหัวหมูแต่ง รุ่นพระเอกใหญ่สูตร 2 ครับ รุ่นพระเอกน้อยครับ พระเอกน้อยราคา 2,450 ครับ พระเอกใหญ่สูตร 2 ราคา 2,750 ครับ ราคานี่ บูชหม่องเกี่ยวปรับนี่เป็นแบบหนานะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เบิดนะครับ เป็นบูชหนาทั้งหมดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดส่งได้ครับ ค่าส่ง 300 นะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก 150 บาทครับ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านในกันครับ ด้านในผมก็ประกอบไว้หลายเติบอยู่ครับ ก็ยังพอมีของครับช่วงนี้นะครับ อะไหล่ต่างๆ ก็มีนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบูชครับที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ตัวนี้ครับใส่เป็นบูชหนานะครับ เอามาใส่หม่องเกี่ยวปรับให้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นบูชหนาแล้วทั้งหมดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 063 914 5630 ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ 0639145630 นะครับ อันนี้ขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์นะครับ มื้อนี้วันที่ 20 กันยายน 2567 ครับ เป็นนวัตกรรมป้องกันฟางติดคอของผานหัวหมูพระเอกครับ เป็นผู้คิดค้นนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ถ้าผมไปทดลองใช้แล้วมันดีนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับ